ว่าสิไปแล้วสิไปจิบข่าวเนาะ
กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีตอนเช้าทุกคนเลย มื้อนี้ล่ะสิขึ้นป่าทุกคนเลยว่าสิขึ้นทาง บ้านสาวละน้อยนะขึ้นกับบ่ทอดแล้วก็ สาวละน้อยแล้วก็สาวแอแล้วก็จักมีเพิ่นบ่เฮ้ย
เฮ้ยรถเท้าโซ่ย่านนะโอ้
มีคนอยู่บ่
ร้อน
บ่โดบ่ ถ้าชอบเบิ่งทุกคนเลยจักทีจักคนนะเดี๋ยวไปท่ารุ่นติดตามนำกันทุกคนเลยทุกคนเลยเดินทาง เช้านี้เขาตามมากันทุก ทางก็ยากทุกคนฝนตกเมื่อคืนนี้นะ
หนำน้อยเนาะ วาย
รอบนี้นี่พิเศษทุกคนเลย บ่ทอนเพนได้ เป็นสร้างกล้องมาแล้วทุกคนเลยมาฮอดเท่านั้นนะ บ่ทอนสิไปเซอร์ไพรส์ซอแอน
เอาเอาแล้วเอาแล้ว
บ่ทอนเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ซอแอทุกคนเลยเดี๋ยวถ้ารุ่นนำกันนะ ว่าซอแอสิดีใจหรือบ่ได้ มาฮอดเทิดสาวละน้อยแล้วทุกคนเลยเครื่องเพิ่นก็แม่เท้าเก็บหมดแล้วทุกคนเลย
สบายดีทุกคน
เครื่องเพิ่นก็
ไปผจญภัยในป่าอีได้มันนี้ได้
ไปทำอะไรเลย
ขึ้นป่าอีกครั้งทุกคนเลย
ไปได้
โอ
กลับได้ทุกค้นนะเครื่องกับเกมแล้วมาแล้วทุกคนเลย แล้วก็
โจมไปอีก
น้องชายเพิ่นได้ทุกคนเลย
ฮะเฮาเป็นน้องชายได้เฮาอายมาไล่ได้
สแอได้ เอ้ย
เฮาสบายดีเลย
ยัง <laughs> เพิ่นเฮ้ย
ยังวะสบายดีทุกคน วันนี้สิพาบ่ไล่อัน บ่ไล่ไปผจญภัยอยู่ในป่าวันนี้นะ
เปลี่ยนป่าเนาะ
เป็นป่าขึ้นป่าทั้งอันบ้านเสาละน้อยได้แม่นบ้านเสาละน้อยแม่นเนาะ
บ้านเสา บ้านสองห้อง
มาสองห้องว่า
ห้อง
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวทุกคนเลย
ทุกคนรถไถเอาตารางก่อนทุกคนเลย
สบายดี
เอาจอ
ไป ไป
ได้เออ ถ้าเดียวได้ประมาณก็ได้
เยียบเลยนี่คอยหนึ่ง
มันทำผัก
เอาหัวหลังเอา
เป็นจะบ่บ่รอนทุกคนเลย ได้บ่
ยางลงแม่อายถอยหลังยางลงถอยหลังได้แล้ว
ไปทุกคนเลย เดี๋ยวไปอยู่คนเสาแอร์ทุกคนแบบนี้นะ ไปท่าเสาแอร์นะเสาแอร์เพิ่นยังไหลโง่ไปส่งอยู่หน้าทุกคนเลย
พันเธอทุกคนเลย
ไอ้อันนี้
เป็นแต่เฮออยู่บ่ทุกคน ทุกคนลองคอมเมนต์มาดูทุกคนเลย
ไปไปหอนได้นะเฮ้ย
มากอะทักหายห้างไปเลย เห็นหายมือหนูไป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 อ่านอัน ไปถ่ายที่จักไว้เลย
มันโตแล้วทีให้หอนไปนี่
นี่ เฮอสแอร์อยู่บ่นี่ฮะมีเฮออะไรใช่
เฮ้ยใส่เบิ้งนู่นเฮ้ย
มีบ่เงินซื้อแมมนะ
<laughs>
ซื้อแมมมันนะ
บ่มี
บ่มีห่านบ่มีก็บ่ได้ถ่ายแล้วมันนี้ แล้วแสนะ
ใส่เบิ้งนู่นนะงามมันจะบ่
ขอโทษนะแม่ขอโทษทำไหมขอโทษทำงามๆพ่อถึงพ่อเจอเดี๋ยวนี้นะ ไปไว้
เอาเบิ่งกัน
ขอโทษบ่นะขอโทษเท่าเดี๋ยวนี้เขาถึงเฮอตัวนะ ไปไว้เขาจะเฮอเบิ่งนะขอโทษ
โอ้ยเบิ่งกัน
ขอโทษเท่านะไหม
ขอโทษ
ขอโทษจะเจอมือก็เจอห่าน
โอ้
เอา
ขอโทษพี่เลอ
ขอโทษเท่านี้บ่หายเมื่อกี้เนี่ยเขาเจอ
บ่ตัวเฮ็ดนะเฮ้ยตัวนะบอสนะเฮากันนะโทษจ้ะ
บ่ ไว้ ไว้ขอโทษทางอันรอบก่อนนะตัวยังว่าขอโทษงามๆสำหรับก่อนนะพอดี FC เขายังไม่พอเจออยู่นี่นะ
ขอโทษได้ว่าโทษเด้อ
มือก็ต้องไปพร้อม
บ่ นะ
คือเดี๋ยวก็สบายดีลูกเขยและชาวนี้นะเอฟเจอ
สบายดีทุกเคย
เอฟเจอสบายดี
สบายดี
โอ้ย
ขอโทษเจอ
ได้แล้ว
แล้วเจอมือกัน
มาเฮ้ย
ไปยังเข้าเจอ
ไปแล้วไปแล้ว
เอิ้ง
อะไรไม่
โอ้ยนะอันมาไล่ฮอนแดด
ไปแล้วไปแล้วโหนเด่นเหรอ อยู่มันจะเป็นแล้วนะ
เอาก็ขอโทษแม่ซะ
ขอโทษแล้ว
ไปแล้วอะไรจะได้ไปแล้วไอ้เด้อเดี๋ยวไปแล้ว
ทุกคนเลย มาเฮิร์นมาโดทุกคนท้ามาโดเนาะมาโดเขาไปเอาเคิงทุกคนมาโดเพิ่นหากระมาแต่เฮิร์นเม่ ท้าอยู่แคมทางทุกคนเลย ตอนกับ แคมทางเฮ้ยสปีนี่เป็นอยู่บ่
จังเลย
มีเป็นเฮ้อ
รูปลอยๆอยู่
บ่เป็นเฮ้อค่อยไปถ่ายก้อนมานี่
ได้
<laughs> ไปทุกคนเลยจักหน่อยกะเดินทางต่อทุกคนเลยไปทุกคนเฮาเดินทางทุกคนเลย
โอ้จอเลยเฮ้ย
โด่งเยี่ยมมามึง
เอา เอ็งกันไหน สายบ่
แล้วถ่ายบ่
สายบ่
บ่ได้ดอกว่าอย่ามัน
บ่ตายกัน
โยไปเชิญนอดหันไปเชิญนอดหัน
บ่ตายกันจักหน่อยเพิ่นได้ขาปีเยบแล้ว <laughs>
เอาเบอร์บัตรแล้วนะ
หลังที่เฮามาส่งห้องทุกคนเลย
ด่ามันใช่วะพี่ตัวคือบอกเป็นบอกอยากเตอร์เตอร์
โย
เตอร์อยากเตอร์
แม่น
นี่ไงเตอร์มัน
อันนั้น
เดียวเข้าใจเข้ามา
เลย
7คนทุกคนเลย
เข้าวันไปเป็น
คนบ้านตรงห้องทุกคนเลยนะ บ้านแม่สามีไส้ทุกคนเลย หากฮอดบ้านแม่สามีไส้นะ
อ้าวไปนู่นเลย ราคา บ้าน น้ำมากข้างเนี่ยโอ้น้ำลายเนี่ยโอ้โหย่าเนี่ยแต่เขาเติมมันตัวจะมีเฮ้ย เออไปที่เขาเดินจะน้อย ไปโต้
อ่ะทุกคนเลย
จักเหรอ
กายว่าส่งห้องมาแล้วทุกคน
มาอยู่ภาคไปเลยปลาลายแบบ
ขอกันขับบักโจ้ใส่เบสอันนั้นน้อยนึงจะทึกอะไรใส่เบสอ่ะ
เอา ขอบโยนเถอะตอนนั้นพูดเดียวได้เฮ้ย
บักโจ้มันบักโจ้
มันราคาพวกนี้นะเออมันถูกเลย เพราะเออถูกเลยวะ
ทางงานทุกคนเลย
โอ้ยพอ
เงี้ยมาเลยเงี้ย
ต้องเปิดเอา
ทาง เอา ทุกคนเลย ทางกะว่ายากกะยังบ่ทราบบ้านเฮาทุกคนเลย เดี๋ยวสิเดินทางไปต่อนะจักยี่ห้อหรือบ่เด้อทุกคนเลย
เยอะไปเลยไป แง่ก็จะนอนตัวไง
ค่อยไปนอนอะไรได้ค่อยไปนอนคืนนี้นะ
เป็นเลย ดิ้นเถอะ
ไม่ได้ไปดิ้นเครื่องไงดิ้นเพื่อนไป ค่อยไปนอน แต่ละมือแล้วนอนอยู่มือแล้วแต่เขาแรง
เอ๊ะไปเลยแต่ละมือตัวนั้น
มาทุกคนเลย มาฮอดแล้วทุกคน มาฮอดกับสาวแอกับสาวละน้อยเพิ่นกะไปหาผักตะเป้ทุกคนเลยเฮากะสิ
ได้ เอาไหม โอ้ยยาวตัวนี้เฮ้ย
มุ่งมาอยู่บนเสาก่อนทุกคนเลย ทุกคนเลย มากับดังฟืนดังไฟเป็นก้อนทุกคนเลย ทีมงานเฮาเราไปหาหมดเลยหาแนวกิน3คนทุกคนเลย เดือซี่นะ
ก็ของฟัง
สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพื่อทุกคนยังไปหายายกลับเว้นนะพอได้ยามอื่นทุกคนเลย
ผักมันใสนะคือต่อหน้ามือนี่แล้วมัน
ทุกคน เดี๋ยวเฮาไปหาฮักหน่อไม้ก็ทุกคนเลย มีอยู่ดอกทุกคนหน่อไม้กันนะ เจ้าพอได้กินอยู่ทุกคน เฮ้ยเฮ้ย นี่ มาตัวนี้ก็เฮ้ย หักที่มาแกงเอาพูดเฮ้ย แกงฮัน ว้าวดูไงทุกคนเลย อึ๊บ มาต่อ นี่ แกงเอาปลาพูดทุกคน ไปเติบพอละ บอลพักบอลเศร้าเขากะ อยู่เคยเฮ้ยอยู่เคยเฮ้ยคือเก้าทุกคนเลย ไปยูเซอร์กะบ่มมสายโห้ยคือเก้าทุกคนเลยเฮานี่ ผักตะเปะฟ้าโหดขนาดทุกคนเลย ที่ห้ามไปเอาผักตะเปะก็ทุกคนเลยหาหน่อไม้ก็ทุกคนเลย ทีนี้ยังบ่พอได้หน่อยหนึ่ง
โอ้ยอยู่กลางคอนี่ หมด
นะตัวนี้
จ่ายยังนะพี่ถือ
อะไรกระต่ายอยู่ปีพวปีมาไหมหน่อไม้นะปี
โอ้หลามขึ้นไหนหมดกองไว้นี่กองไว้นี่ หมดขัดเลยนะหมดน้อยๆนะ
เออหมดขั้นได้หมดก่อนหน่อไม้นี่ได้
ขันเก่าแล้วปะโถปะนี้
มีเด็กๆอยู่ก่อน
มาแรกก็คือเก้าทุกคนตำมะฮุ่งต้มน้ำไม้ ไปทางเลิกก็คือเก้า
เลือกประจำแล้ว
น้าน้ำไม้ตรงนี้เฮ้ย
ไม่ข้าม
น้าตัวนี้ น้าก่อทางหน้ากัน น้ำไม้เขาบอกยังงามนี่ทางนี้
ของมัน
อ๋อทุกคนตัวนี้กันนะ ดูง่ายๆทุกคนฮะ หักกองวันนี้ก็เดี๋ยวจะให้เสาเพิ่นมาเอาทุกคนเลย โอ้หน่อไม้นะมีอยู่ทุกคนเลย หน่อไม้ก็หักเอาทุกคนนะในนี้หักมาได้ทุกคนเลย นะเสือเอาซีมาเสือหักเมื่อแกงคักทุกคนในนี้ หมดหลายทุกคนเลย หน่อไม้นะ วิ่งหน่อไม้พี่หลายเฮ้ย ก่อตัวหน้าเขานี่หลายเลยนะ นี่ปอนี่ปอทุกคนเลย ไม้บัมได้ตัวนี้เลย
ตัวนี้คือแดง
นี่ทุกคนปอตัว นี่หน่อไม้ทุกคนเลย
หลายดู
ทุกคน ทำไมก็ได้โคตรหลายทุกคนเลยแต่เขาแอบขึ้นไปทั้งเลยนะ เอาทำไมมากกองวันนี้มีเห็นเขาแอบมาเลย เนาะทำไมนะทุกคนเลย แต่ไม้แต่มือเพื่อกัน ปัดได้ปัดให้หมดนะ
หลายให้หมด
ไปปีเขาแอบเป็นก็ทุกคนเลยหน่อไม้ก็หามากองไปทุกคนเลย ตัวเรื่องห้าวแล้วก็หาก็ที่เอาไปซ่อมยี่น้ำทุกคนเลย เอาไปใบต้มเลยนะ ไม้ก็ไล่หลายทุกคนเลย ตัวสั้นตัวยาวปนกัน อยู่เตอร์ผมก็มีทุกคน
สาวบง
บอมอย่างยังโด่งมันหลายอยู่
คือสาวบง
เต็มกระยางทุกคนแป๊บเดียว
ทำไมบ่ได้ซ่อน
เต็มกระยางทำไมไม่ได้ซ่อม ได้ปะ ได้อยู่แล้วเนาะ มันไม่ได้ซ่อม อะไรปะ ใบไม้ต้มก่อนทุกคนเลย
เอาต้มในหม้อให้สุกเลย
นะมีดกันทุกคน มีดเฮลจิกแตนกายเฮลจิกแตน
โอ้เพื่อนนะมึงค่ะ ต้นได้เลย อ๋อ
ต้มเป็นโด่งเถอะ อย่าผ่าต้ม
ผ่าและผ่าคือแล้วเอาไปต้มเนี่ยเขาต้มในน้ำน้ำฟดแหละ แล้วไม่จะสุกก็บ่จ้ะ จะจืดเลยขนาดนั้น
กระดาษมากเลย
หลายหน่อไม้เนาะไปบุเดียวเนาะ
ทำไมหลายเลยที่หาทอง
ไม้บ่อึด
เดี๋ยวเตะให้มันก็เอาให้ครับ
หาเนาะเดี๋ยวถึงเหลือมันก็มา
เดี๋ยวฝากนี้ทำโทษกับขาย
ไปหาเลย
พอแล้ว
ข้าวน้ำแล้วไปเอาให้ไปหาให้ไป แล้วหายไปที่ แล้ว
อย่างหายจากกิ้งมีอยู่จะนั่งเฮ้ย เอออยู่เชื่อคุณชมกันนะ อยู่เชื่อคุณชมลงมาแล้ว
ถึงข้าวจะดำจะได้บ่รู้อะค่ะ
เออ
ไปแบบนี้ค่ะ
หมดได้เขาแกงหมูแล้วว่าเขาหมดแรงของเนาะ
เออไม่ได้
แรง
มันติดตามมาให้อุ้ยค่ะ
แรง
ชาวบ้านมันก็เจอดีเจอเนื้อหมูเนาะ
ไปดีนะ
เออ
เออไปว่าเอาเสื้อกับไผ่นะ
ไฟปะ
อืม
เอาข้อสู้หินเจ้าพญาครับ
อืม
หินพูดอะไร
เข้าไปกินเลย
หัวท่อน
ตำนานไหมเนาะ
เอาสูตรโบราณ
เอาพูดโบราณ
เอาเถอะ
เออ
เอาขุดหิน เอาไม้ซักลุ่มล้อมๆมาเลย ทางซิงซิงกระเป๋าอ่ะ เนี่ยเขาได้เห็นแต่น้อยแกเนาะ
ไม่เคยเห็น
เออด่าเนี่ยเจ้าไปหันหน้าไปเบิ่ง
เออค่อยบ่ได้ชวนเดียวชวนคนอื่นแล้วไปเดี๋ยวนะ
เจ้าจะได้ปะ
อืม พลังเป็นเพื่อใดเนาะพลังเป็นเพื่อ
เฮ้ย เนาะพอดีเข้าแน่ดับหนึ่งแล้ว
เอาหินที่หินม่อนไปเชื่อเสด็จนะ
เออเอามากครับ ถูกมาแล้วนะ
เดี๋ยวจะได้
สาวเอขูดมะฮุ่งทุกคนเลย จักมะฮุ่งเหรอว่าพิษ
หมูรสขาว
<laughs> รู้สึกว่าอันจับกล้องก็เห็นเส้นมือนะ
อย่าเข้าอ่ะ
อย่าเข้า
จังโมงแล้วนี่
<laughs> ประมาณ บ่ายโมงแหละ
บ้าละ
เดี๋ยว
บ่เลยนะหายแห้งเลยนะ
หาย
หายแห้งเลยคันซอยจูยังบ่ได้นะ คันปกตินะถ้ามันทำพอดีซอยจูก็ได้
ตัวเว้าไม่รู้ตัวเป็นหรอ
ทุกคนเลย โลผักทุกคนเลยอยู่เตอร์พุ่นต้มน้ำไม้ได้อยู่เทิงพี่เลยผัก ตะเป๊ะกับยอดสงแคน
ต้มพอกินนี่ก็ได้นะ
อยู่เตอร์น่ะต้มน้ำไม้ไหลทุกคนเลย
เลิกก็เยอะเลิกเนาะ
เออมดกะน่ะซากหลายอยู่เขาเดี๋ยวนี้ กุมหึงอยู่แต่ว่าเนาะ
เลย
เอาแบงค์เนี่ย
เพื่อได้เอามานะ
เจ้าบ่ได้มาบ่
ทองคอยเนี่ยมันเขาแบ่ง
ขึ้นนึกถึงค่อยถึงบ่ซัก
มันกำลังสิตำบักหุ่งแล้วทุกคนเอ้ย
เฮ้ยนอนมานั่งเด้อเฮิรนเขา
มื้อนี้เชฟทอนคือเก่า
นั่นเขาไอ้มวยสาวนี้นะ
จักอีนายของเช่านะ
เออ
นานบ่
อีนายแต่ว่าเดี๋ยว
ไม่ได้จะได้เผยวันปอดนานนี่
อีนายง
ไม่ยงมัน
อีย่ง
มาทอนตำมาโซชิมือตำมาหุ่งอีลา
นายง
อีหลาบอกส่งแล้วแบบตลอดเลยเนาะมาทอนเนาะ
ช่วงแบบแช่ช่วงแบบช่วงตามไป
มือขวาบ่นี่ มือขวาบ่นี่ ตำมาหุ่งกันนั่งน้ำกันทุกคนเอ
อืม้เฝ้ากัน
ย พอกัน พวกน้อย
เด็ดเด็ดเลย
ฮะคือใส่ฮัน
เอ้าควักตอนนี้ลงไปน้ำเด้อวะ
เอ อเอาเลยบัดนี้
สลายเชฟเขาสิฮู้จักนะ
โอ้เซฟบ่
นะทุกคนนะ
นะทุกคนนะ
เออคือ
ได้ปะ
เฮ็ดเผลอ
บ่ไล่เฮ็ดไปเลยนั่นนะ เฮ็ดไปเลย
ขาตะกล้อง
โอ้ขาตั้งกล้องบ่ธรรมดาได้ทุกคน มู
ไม่ไร
เอาก็เพิ่มนะ
อืม
โอ้ยดึงไปให้เลย
ไม่ได้ก็ไม่ได้ตายได้เอ้ยไม่
อยาก
ไม่ละตาย
ได้ไม่ ได้เอา
มันหางเลย
ชุบแล้วทุกคนหน่อไม้กะ ต้มหน่อไม้เขานะ
ตักบ่กี่ลายที่ขึ้นมาได้แต่น้อยเดียวนะ
มาโทษปุ่มลงนะเฮ้ย
เนาะมาลองมันก็เฮ้ย มาเดียวแล้วเลยนะเฮ้ย
ไปกินทุกคนแล้วแล้วนะ
เงี้ยทำยาง
มาทุกคนกินข้าวเทงน้ำกันทุกคนในรอบนี้2 โมงนะ
ได้ไหมล่ะ
มาทุกคน
ไปเข้ามาทอด
งานเราตามหง
ทีมงานตำมง หมานตำมง ประมาณสัตว์ป่า
ถ้าไม่เอาน้ำกินมาแต่บ้านแล้วกินเถอะเบ้อ
ขึ้นป่ารอบก้อนขึ้นป่ารอบเลิกก็ตามท่านบ่ได้กินตำหุ่งตอนหึ่นน่ะบ่แม่นทีมงานบ่ทอนทุกคนเลย
งานทอดตั้งแต่นั้นเนาะ
อันนี้คือบ่แม่นเนาะแบบบ่แม่นกินทุกคนสัญลักษณ์ของทีมงานบ่ทอนนี่นะ
สมัครเอาแบบนี้
ต้มน้ำมาตำมง
มาก้อนกันเลยนะคุณเนาะ
อาหารร้านของซอง
ต้มมาตำหุ่งบ่
ตำหมูตอนเกินนะ
หมูตอนปะ หมูก็ขาว
ไปนะ
ตัวห้อง
บ่ฮ้องบ่ฮ้อง
ดักเลย ตั้ง กระแลมเอ้ยกระแลมมาได้แต่มาหน่อยฮะ เห็นแล้วก็แล้วไปตะลุม ตะเทิงเออ
ฝนตกก็สบายเนาะ
ซ่านะบ่
อืม
เขาเห็นแก้ว
ไม่ทำ
มันห้องแก้ว เอาเลยปะ
จะตำมั้ย โมตำเนี่ย
โอ้ค่อยตำมาแต่หื้นมันอยู่ถุงอย่างนี่
พี่กินกาไปให้ไปทั้งแหละ
เอามาเหรอ เจ็บไปเลยบอก
คือเอาไปได้ก็
ใช้ไม้ต้มเนี่ย
มาต้มฮะ
ทำไมต้ม
อ๋อเหรอ
อะไรบอก
เอาบัวซื้อถ้วยยะเนาะมีถ้วย
ทำเป๊ะเป๊ะฮะ
โอเคเลยค่ะ
มันก็ได้บ่
บ่แกธรรมดา
แกทำอะไร
น้ำตรงพ้นแล้วเจ้ากินได้เหรอเจ้าใส่ได้
ไวไปเลย
น้ำออนไลน์ใช่ไหม
ทำไม่ไหลมากใจ
อะไรมาใส่ด้วยเหรอ
โหปิ
เอาคูเตอร์ทำ
ถามฟ้าก็บอกไปให้เขาเห็น
แค่โหได้ปะโหป่ะ
เหรอ เริ่มดีขึ้น
คุณฟังสิ พอบอกว่า
หาเรื่องชื่อแบบผมบอกเออนะ
เรื่องดีนะ
<laughs> ว่าอะไร
วินโดว์แล้วก็พาไปเจอกันแล้วนะ
เนี่ย หอนเอาเลยวัน
กินข้าวกินน้ำแล้วทุกคนเลย
จะอาบน้ำคือมึงก็
เกมไปหาไส้กลับต่อทุกคนเลย
ไม่ถือมาลายก่อน
เดี๋ยวมากระบอกมาหาฟันก่อนนะ
อาบแล้วนะอาบยางไปด้วยมันจะอุ่นฮะ
มันมีน้ำไม้แข็งแกร่งเลย เดี๋ยวห่อเก็บเข้า
เขาสิไปหาไส้กลับทุกคนเลยจักสิไปทางเลยนะถ้าเบิ่งติดตามมาส้มกันทุกคนเลย พามากระบอกไปซื้อกระแลบก่อนทุกคนนะ อันนี้กินร่อมก้อนแซ่บบ่นะลองเบิ่งปั๊บขั้นบ่แซ่บก็บ่เอาทุกคนเลยงั้นมันบ่ทื่อนะ
ฉีดบ่ก่อนบ่ เดี๋ยวเริ่มอันนี้ มากระบอกก็ไม่เท่าเก็บเพิ่มอีบ่
ข้าวได้เก็บ
โอ้ไม่เท่าเก็บเพิ่มได้
บ่มีรสชาติเรื่อง
เก็บมาแล้ว
บ่ไร
มันกระบอก
ก็ล้างน้ำล้างน้ำแล้วก็ไปย่างค่ะ
แม่สู้เท่าเสื้อมันกระบอกได้
ข้าวก็กินเพื่อเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวคักแล้ว
เออตาตัวนี้ก็คือเฮาเนาะ
พอแล้วสามพอแล้ว
เยอะนะ
ไปซื้อกระแลบ
เท่าไหม
เดี๋ยวมันคืออยู่เด้คือได้เด้
แต่ละน้อยมีสิไปหาเด้อ
ตาโตตา
บ่ไล่
อ่ะทุกคนเลยมันกระบอกกระผ้าแล้วทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็
เอาแบบ
ไปหายามกลับทุกคนเลย
ตานะ
ทีมงานเฮาก็สิแยกย้ายกันไปหาอยู่หากินทุกคนเลย
ไปเนี่ยนะคะ
ว่าสิไปใส่กระแลบผัดทุกคนอาบน้ำก่อนทุกคนยังไปนะ หาอาบน้ำในก่อน แกแล้วตัวนี้ เอาน้ำทุกคนน้ำนี่บ่เลิกจะมา ฮะ
เอาลงน้ำเลย
เจ็บป่ะเจ็บแท้เนาะเจ็บ
เย็น
คนเลยอาบน้ำแล้วแหละ เอาสิได้ขอฝากคลิปนี้ก่อนทุกคนเลยก็ขอขอบใจผู้ที่เข้ามาติดตามและก็ห้ามส้มแต่ต้นจนจบทุกคนเลย สบายดี